สัมภาษณ์ในรายการ
ตี 10
เออแล้วแบบ
อ่า
พอถามถึงเรื่องนั้น
ความรักครั้งเก่าอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยคน
อ๋อเป็นช่วงนี้เป็นโรคตาแดงครับ
แน่
อ่า
แน่
เป็นโดนลมโดนแสงไปหาหมอมา
เป็นช่วงนี้ใช่ไหม
โดนลมโดนแสงเยอะไม่ได้ไม่ค่อยได้อันนี้จริงๆนะครับหมอว่าเป็นอาจจะมีโอกาสเป็นต้อลมนะครับแล้วก็เพิ่งไปตรวจมาเมื่อ3-4
อันนี้จริงหรืออะไรเนี่ย เรื่องจริงใช่ไหม
วันที่ผ่านมาเพราะว่าช่วงแบบว่าคนทักเยอะว่าตาแดงบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะก็หมอแนะนำว่าให้ใส่แว่นตากันแดดเยอะๆแล้วก็หรือว่าแว่นสายตาก็ได้เพราะว่าเลนส์ก็จะช่วยกันแสงอยู่แล้วนะครับแล้วก็เวลาโดนลมโดนแสงเยอะๆเนี่ยผมก็จะตาแดงแล้ว แต่ว่าวันนั้นอ๋อในรายการตี
แต่ในรายการ
10
เพื่อนขยี้กันว่าแบบ
อ๋อ ก็ นิดหน่อยครับนิดหน่อย
เออเออ
ก็คือยังมีรู้สึก
ก็รู้สึกแหละรู้สึกแหละนะครับพี่โน่รู้สึก
เมื่อพูดถึง
เออ
แน่แน่
โยนโยน
เขารู้สึกหมดครับรู้สึกหมดนะ
เออ
ครับใช่ก็เลยผมลงคนเดียวเลยวันนี้นะครับผมก็มีบ้างครับมีบ้างยังคิดถึงครับ
แสดงว่าก็ยังมีคิดถึงอยู่บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่นะครับก็คิดถึงก็ยังดูรูปเขาอยู่เรื่อยๆนะฮะยังดูรูปใน IG เขาใน ข่าวสารต่างๆที่เขาไปทำงานอะไรเงี้ยก็ดีใจกับเขาด้วยงานเยอะ
เรามีติดต่อเขาบ้างไหม
มีลุ้นจะกลับไปไหมคะ
ไม่รู้ครับยังไม่รู้จริง
ตัวเราได้
ๆก็คิดถึง5 ปีพี่5 ปีที่เราแบบว่ารู้จักกันมาอะไรเงี้ยนะฮะก็แบบมันก็คงลืมกันยาก
อืมเราตอนนี้ได้มีติดต่อหรือคุยกับเขาบ้างไหม
ติดต่อไหมไม่ได้ติดต่อนะครับแต่ว่าก็แบบ บางทีก็มีส่งข้อความนานๆทีส่งทีอะไรเงี้ยหรือแบบเช่นวันแบบวันเกิดหรือว่าวัน บางทีให้กำลังใจเขาก็จะส่งมาหาผมบ้างอะไรเงี้ย
ก็ยัง
ส่ง SMS มาให้อะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่ทันทีนะฮะก็แบบว่า ก็แล้วแต่เวลาแล้วแต่ช่วงถ้าเขาว่างก็คงตอบมา
แสดงว่า เขามี feedback กลับมาบ้างไหม
<laughs> มัน เขามี feedback ไหมจริงๆแล้ว ก็ต่างคนก็ต่างส่งนะครับต่างคนก็ต่างส่งไม่ได้แบบ ผมส่งคนเดียวอะไรเงี้ยครับเขาก็ส่งมา ใช่แล้วแต่โอกาส
แสดงว่าก็ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันไม่ได้รู้สึกแย่
ไม่ได้รู้สึกแย่เป็นการ พักสถานะที่ยังคงมีความรู้สึกดีต่อกัน
อนาคตค่อยว่ากันเนาะ
ใช่ครับ พักอยู่แล้วครับ ก็ยิ้มแย้มให้กันอยู่แล้ว
ชวนมาดูคอนเสิร์ตหน่อยไหม
เซเว่นวันเดอร์ชวนมาดูนะ
<laughs> ยังไม่ได้คุยกับเขาเรื่องนี้เลยครับยังไม่ได้คุยกับเขาเรื่องนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่า เขาคือเขาเป็นคนชอบดูแบบว่าไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตนี้ <laughs> จะเหมาะเขาหรือเปล่าเพราะมันเป็นอะไรที่แบบว่า แบบแนวแบบว่าซูเปอร์ฮีโร่อะไรเงี้ยนะครับคือเขาจะเป็นสายแบบฟังเพลงอะไรเงี้ยมากกว่า
ตัวเราตอนนี้เปิดใจรับคนอื่น
ก็ ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะครับจริงๆแล้วใครที่เราทำงานด้วยหรือว่าเราเจอใครที่เข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยเราก็แบบพยายามลองคุยลองศึกษาว่าเอ้ยใครที่คลิกกับเราใครที่แบบว่าไปกับเราได้ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองอะไร แต่ก็ยังไม่เจอใครตอนนี้